ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เช่นเคยครับพบกับลุงเอกครับ
ครับแล้วก็ลุงแปงครับ
มาพร้อมกับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้พันนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้พันแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมพันโทชลชาติวงศ์ชัยลงค์นะครับ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของม้าใน ของ เรียกว่าเป็นฟาร์มเป็นคอกวะจะเรียกฟาร์มนะเพราะว่า
ครับ
เป็นคอก
ครับ
ซึ่งเป็นสังกัดคอกแคทริยานะ
อ๋อสังกัดข้อของแคทลียานะครับ
ครับคือก็ม้า อยู่ในคอกก็มี 3-4 ตัวนะ
ครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับคือม้าของท่านผู้พันเนี่ยมาจากต่างประเทศ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นการปรับสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันทำให้ม้าเกิดปัญหา
ครับ
ท่านผู้พันครับเจ้าม้าตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันมาดมกระสอบโปรฟีดแล้วฮะ
ครับชื่ออะไรครับ
มันมีชื่อไหมฮะ
ตัว นี้ชื่อกองหนุนครับเป็นม้าที่มาจากสิงคโปร์
อ๋
ครับ
อายุ5 ขวบเป็นเพศผู้ครับ
อ ครับ โอ้โห5 ขวบนะฮะเป็นเพศผู้นะครับชื่อเจ้ากองหนุน
ครับ ครับ
ปกติแล้วพอเข้ามาใหม่ๆนี่มันอย่างที่ผมพูดไหมฮะมันจะผิดสถานที่
ก็ มีการ ปรับสภาพคือบ้าไม่บางครั้งมันจะไม่นอนมั่งไม่อะไรมั่งเพราะหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องของ สภาพของอากาศคือบ้านเขาบ้านเราอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อ๋อ
แต่ก็ใกล้เคียงอยู่แต่ว่าการกินอยู่หรือการที่จะเลี้ยงหรืออะไรนะมันของเขามันจะเป็นแนวของพวกใช้พวก
ครับ
เป็นคนฝรั่งเลี้ยงแต่เราจะเลี้ยงแบบคนไทยภาคพื้นเอเชียเราเพราะงั้นการเลี้ยงการอะไรมันจะต่างกันหน่อย
ครับ อืม ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินเงี้ยนะครับ
และจากการที่เรานำโกรฟีดผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มาให้ม้าในข้อของแคทลียาเนี่ย มันเกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ม้าผมจะมีอยู่ 3-4 ตัวนะผมให้กินทีละตัว
ให้กินทีละตัวเนี่ย
ก็ทดสอบจากตัวแรกคือตัวแรกมันเป็นม้าเมืองนอกเหมือนกัน
ครับ
ชื่อขวัญใจคุณสุย
ครับ
มันจะมี
ขวัญใจคุณสุยนะ
ครับเป็นอาการมีอาการบาดเจ็บ ที่ขา เราก็เลยพัก
อ๋อ ครับ
ก็ผมก็ให้กินดูมันก็มีการปรับสภาพ มาจากที่เดินไม่คล่องเดินอะไรไม่ดีมันก็ปรับสภาพเดินได้เดินอะไร รู้สึกสมบูรณ์ขึ้นเยอะ
อ๋อครับ
ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรืออะไรมันจะดีเราจะสังเกตได้ง่ายม้าเนี่ย เราจะสังเกตจากสีสันของมันนะหลังจากสีสันปุ๊บเพื่อความแน่นอนเราก็จะเอาเลือดไปเช็ค
ครับ
เช็คปุ๊บมันก็จะรู้ว่าม้าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อันนี้
ครับ
อ๋อ
คือ
และระยะเวลานะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ก็
ตัวแรกที่
ตัวแรกผมกินประมาณคือเดือนหนึ่งอะนะ
กินไป เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งทดสอบแล้วก็ผมว่าให้ตอนนี้พอมันได้ผลผมก็ให้เลยให้กินทุกตัวเลยเนี่ย
โอ้สี่ตัวครบเลย
อ๋อครั้งแร กลองกับม้าที่บาดเจ็บก่อน
เพราะว่ามันรู้สึกว่า ม้าที่เป็นบาดเจ็บร่างกายยังไม่แข็งแรงหรือว่าการขับถ่ายไม่ดี มีการหอบหรือเลือดซึมเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกว่าจะรักษาได้ดีมาก
อืม ครับผมตัวโกฟีดเราเนี่ยนะ
คือใน ครับมันจะดีฮะ
ครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบภายในเนี่ยมันจะ
อืม
มาเหมือนแบบฟื้นฟูได้เร็ว
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากตัวแรกที่มีปัญหาที่บาดเจ็บนะครับตัวที่สองตัวที่สามนี้อาการเป็นยังไงครับท่านผู้พัน
นะ ก็ดีขึ้นอย่างม้าตัวนี้จากที่เขาไม่ค่อยนอนไม่กินไม่อะไรนะตอนนี้ก็มานอนปกติกินหญ้ากินอะไรปกติเลยว่าไม้ใหม่เป็นเดือนไม่กิน
ครับ โอ้โห ครับผม
อันนี้ร่างกายก็โอเคสมบูรณ์สุดขีด
ตอนนี้ลักษณะที่เราดูนี่โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ
คุณเอกแล้วเรามีผลเลือดด้วยเดี๋ยวเรา
เราจะดูผลเลือด
ครับ
ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าม้าเราสมบูรณ์ขนาดไหน
ครับ
คือม้าตัวนี้ก่อนที่ผมจะให้กินผลิตภัณฑ์โกฟีด
ครับ
ผมเช็คเลือดก่อน
อืมครับ
ว่าระดับไหนในขั้นต้นเนี่ยระดับเลือดเขายังไม่ค่อยดีมาก
ครับ
หลังจากกินไปเดือนนึงครับ ผมจะเช็คทุกอาทิตย์แหละ
ครับ
พอผลมาครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเลือดเขาสมบูรณ์มาก
อืม ครับ
คือถ้าเป็นเกณฑ์เลือดถ้า40เนี่ยจะถือว่าม้าสมบูรณ์มากที่สุด
อืม
ม้าตัวนี้จากขั้นแรกอาจจะ35 ผลเลือดเขาเลือดความเข้มของเลือดนะฮะ
ครับ ครับผม
เราจะดูเข้มข้นของเลือดเป็นหลัก
อืม
35พอกินไปเดือนนึงก็ประมาณยังไม่ครบเดือนนี้ผมก็จะเช็คทุกอาทิตย์
ครับ
ครับผม
เลือดจะขึ้นประมาณ40
โอ้โห
ถือว่าสมบูรณ์ม้าเนี่ยถ้า40หรือ42แบบสุดขีด
ครับผม
อีกตัวหนึ่งขนใจคุณสวยเหมือนกันก็ กินไว้ก็เลือดถึง42อ่ะขนาดว่าแต่ม้าไม่ค่อยได้วิ่งแต่ว่า
โอ้โห ความสมบูรณ์
เขาได้ความสมบูรณ์คือได้กินได้นอนได้ปกติโดยเฉพาะตัวนี้ไม้ใหม่คือเขาไม่นอน
ครับ กองหนุนนี่ผลเลือดเป็น40แล้วนะฮะ
นี่ นั่น
แล้ว
40ทุกอย่างปกติหมด
อ๋อครับ
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ครบเดือนนี้ก็ประมาณ3
ครับ โอ้
อาทิตย์ โดยเฉพาะเราจะดูม้าเนี่ยความสมบูรณ์ในหนึ่งเรื่องผลเลือด
ครับ ครับผม
เลือดหมายถึงว่าความเข้มของเลือด
อืม
ตามแลบนะ
ครับ
ระดับน้ำในเลือดม้าในตัวม้า
ครับ
เลือดขาวไม่เลือดขาวพวกนี้แล้วโปรตีนเนี่ยมันจะสมบูรณ์หมดทุกอย่างคือก่อนที่ม้าเราจะแข่งหรือจะทำอะไรเนี่ยเราต้องดูผลเลือดก่อนเพื่อความมั่นใจ
ครับ
ครับผม
ว่าม้าถ้าไม่สมบูรณ์ไปวิ่งเนี่ย มันก็เหมือนคนป่วยไปวิ่งอ่ะแต่ถ้าม้าเราสมบูรณ์วิ่งมันกินอิ่มนอนหลับวิ่งไงมันก็โอเค
อ๋อครับ ครับ
มันให้ผลเราตามที่เราพอใจ
ท่านผู้พันครับเปรียบเทียบกับม้าตัวอื่นที่เรานำเข้ามานะครับที่ไม่ได้ก่อนที่ยังไม่ได้เจอโควิดเนี่ยการปรับสภาพตัวเขาเป็นยังไงบ้างครับเปรียบเทียบได้ไหมครับ
มาเนี่ยคือ ถ้าปกตินะถ้าเราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้เราก็จะใช้ยาบำรุง
อ๋อ
ซึ่งยาบำรุงมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงกับม้า
อ๋อ โอ้ถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าปกตินะในบ้านเราเนี่ยการจะใช้ยาหรืออะไรหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ยาบำรุงอะไรอ่ะมันจะต้องใช้ คือบ้านเรามันคือในเรื่องของกฎหมายมันยังไม่เหมือนเขานะ
ครับ
ครับ
คือการให้ยาให้อะไรเนี่ยสามารถซื้อเองให้เองได้
อืม
แต่เมืองนอกอ่ะคุณจะต้องให้เภสัชหรือแพทย์เป็นคนสั่งคุณถึงจะให้ยาได้
อืม
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมาบ้านเราอ่ะ คือต้องการให้ม้าสมบูรณ์ก็ต้องฉีดยาฉีดอะไรมั่งบำรุงมั่ง
ครับ
นี่คือแต่ว่าม้ามันก็มีผลข้างเคียง
ผลข้างเคียง
ครับ
ครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่
แต่ตัวนี้เรา
ครับ
ให้ไปปุ๊บน่ะ คือความสมบูรณ์มันขึ้นเองไม่ต้องใช้ยามาก
ขึ้นมาเลย ครับ
ยาก็เพียงแค่เสริมนิดหน่อยในเรื่องของพวกแคลเซียมหรืออะไรแค่นั้นเอง
ครับ
อ๋อครับ
บางครั้งที่ตัวนี้ที่มันขาดเราก็ช่วยเสริมนิดหน่อยแต่ตัวนี้ในระดับการสมบูรณ์ในเรื่องเลือดเรื่องอะไรมันจะดีมาก
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็การบาดเจ็บหรืออย่างบาดเจ็บภายในเนี่ยพวกเลือดจมูกแตกม้าส่วนมากอะถ้าอากาศร้อนบางทีเลือดจมูกจะแตก
ครับ
แต่ว่ากินตัวนี้เข้าไปเลือดจมูกก็จะไม่แตก
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห ครับ ครับผม